สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส โรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของน้องคังเชิญชมครับ
สวัสดีครับผมนายสุเทพนามสกุลจอมคำผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากท่อ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีขอร่วมรายการจันทร์พันดาวด้วยครับจากการที่ผมได้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนคือเด็กชายจิรศักดิ์ลักษุรินทร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกชื่อเล่นๆคือเจ้าคังครับ
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน แบตเสื่อมไว้ชาร์จไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงา แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ
พ่อเขามีอาชีพก็คือเก็บของเก่าขายรายได้ก็พอถูไถตอนนี้ค่าเช่าบ้านก็ติดไปหกเดือนสิ้นเดือนนี้เขาจะจะให้ออกจากที่พักแล้ว
บ้านผมจนมากเลยครับจะโดนไล่ออกจากบ้านแล้วครับเป็นห่วงพ่อแม่ครับเพราะว่า หนี้สินก็เยอะครับตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีครับ
อยากจะเซ ฮัลโหล แต่มันโทรไม่ ได้
ทุกวันนี้ทราบไหมครับน้องคังครับว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
สามแสนกว่าครับ
สามแสนกว่ามีอะไรอยากจะพูดในฐานะลูก
หนูรักพ่อนะ ถ้าผมได้หมื่นหนึ่งผมจะให้พ่อหมด ให้ไปซื้อของแล้วก็ทุนด้วยครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณความจน ไม่งั้นลูกจะไม่มีโอกาสมาเจอคุณครูที่ดีๆแบบนี้ผอ.เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี นะครับนี่คือเป็นเป็นเป็นสะพานที่เชื่อมเชื่อมใจไปสู่เด็ก
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน อาโทคนดี รักเราก็ยังมีโปร
ก็อยากจะฝากรายการจันทร์พันดาวถ้าเป็นไปได้ขอให้สนับสนุนเจ้าคังเนี่ยได้เข้าไปถึงเป้าหมายด้วยครับสู้
ครับ
ขอต้อนรับน้องจิรศักดิ์รักสุรินทร์หรือน้องคังและผอ.สุเทพจอมคำจากโรงเรียนวัดปากท่อหมายเลขสามสิบแปดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูไม่เหมือนผอ.นะเหมือนพ่อลูกกันมากเลยนะ ดูสนุกสนานมากๆเลยนะเทปออกอากาศไปเป็นไงบ้าง
มีคนรู้จักผมมากขึ้นครับ
นี่ไง เวลาเพื่อนเขาทักน้องคังนี่เขาทักไง
เฮ้ยไอ้นี่จันทร์พันดาวนี่หว่า
ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขมากขึ้นครับ
อ่า
ครับ
ครั้งที่แล้วบอกว่า
ใช้ติด
ติดค่าเช่าอยู่หกเดือนอาจจะถูกไล่ออกจากที่บ้าน
ติด ครับ
เป็นยังไงครับตอนนี้
ก็หลังจากที่ได้ไปหมื่นเนี่ยนะหมื่นก็ไป ใช้หนี้ไอ้ที่ที่ติดเขาไว้นะ
ครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้ว
เงินรางวัลที่ได้ไปจ่ายหนี้หมดเลยเรียบร้อยแปลว่าตอนนี้
ครับ หมดไปแล้ว หมดหนี้หมดแล้วหมดหนี้หมดแล้ว
อ๋อ ใจหายคิดว่าคิดว่าหมดแล้วคือบ้านไม่เหลือแล้ว ตอนนี้บ้านยังอยู่หนี้หมดแล้ว ตกลงโดนไล่ออกจากบ้านเปล่า
ไม่ได้ไล่ครับ
ไม่ได้ไล่แล้วยังอยู่ต่อ
ครับยังอยู่ต่อ
โอเคนี่นะฮะ เด็กอายุเพียงสิบสองขวบนะสามารถนะ เขาเรียกว่าสร้างความกตัญญูแล้วก็ทำให้ที่บ้านเนี่ยยังคงอยู่ด้วยกันได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ท่านผอ.ครับวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในฐานะที่วันนี้ได้เห็นลูกศิษย์ของเรา ได้มายืนในรายการจันทร์พันดาวแล้วมีคนชื่นชอบขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเด็กในประเทศไทยก็เยอะนะ
ครับ
ไม่ใช่เพราะคังคนเดียวหรอกก็แย่ทุกคนแหละ มันจะแย่มากแย่น้อยแต่ว่าคังเนี่ยเขามีโอกาสที่ได้มารายการเนี้ย นะอย่างน้อยก็ได้ปลดทุกข์เข้าไปส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วถ้าในส่วนของโรงเรียน ก็จะช่วยต่ออีก นะครับก็ต้องขอบคุณทางรายการจันทร์พันดาวนะครับแล้วก็ไงก็ช่วย โหวตให้คังด้วยแล้วกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะนี่คือท่านผอ.นะฮะสุเทพน่ารักมากเลยทีเดียวนะฮะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพูดคุยกับคุณพ่อนิดนึงครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ความรู้สึกในวันนี้ของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ปลื้มใจครับที่ มีลูกสามคนนะครับนี่คนสุดท้อง
ครับ
ก็เคยเคยคิดไว้นะครับสามคนนี้จะฝากผีได้สักตัว จะได้หรือเปล่า
ครับ
นี่ผมพูดตรงๆนะครับ
เข้าใจฮะ
จะได้ไม่ได้ อีตรงนี้ผมไม่ ไม่เท่าไหร่ แต่ที่ลูกกล้าแสดงออกมายืนจุดนี้ผมถือว่า พ่อยังไม่มีโอกาสเลยลูกได้มายืนตรงนี้ ก็ให้เขาทำดีที่สุด เท่าที่ว่าความสามารถเขามีครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ผมก็
คัง
ครับ
คำถามยอดฮิตของพี่เลยนะ
ครับผม
ถ้าคังชนะเนี่ยได้หนึ่งล้านบาทสิ่งแรกที่อยากทำเลยทำอะไร
ถ้าผมได้ เงินล้าน
อืม
ผมจะให้พ่อไปใช้หนี้ให้หมด
อืม
อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง และเป็นทุนการศึกษาของผมด้วยครับขอบคุณครับ
เนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวของน้องคังนะครับคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับน้องคังได้ด้วยการพิมพ์หมายเลขสามสิบแปดแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับอย่าลืมนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ผมจะทำการปิดโหวตแล้วไม่ต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงจบนะครับไม่เช่นนั้นแล้วคนที่ท่านชื่นชอบอาจจะตกรอบก็ได้นะครับพร้อมไหมฮะวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับน้องคังครับ
แว้นฟอหล่อเฟี้ยว
เชิญอาจารย์ทุกคนเลยครับเวทีเชิญครับ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามนะเดชใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอน เมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยประกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองคำแว่นปากแดงดึงสะก้อยเฉียบขาดวอยวอยปราดเปียวเฟียวฝักรถโดดคนดีที่ไม่โชว์เบาตอบึมเบี้ยวคอยเห็นกันพันหอกปากลูกมอดถูกชามไล่เพชรฮอตเด็ดโปเชฟทำลอยอิตาลีอยากนั่งปีโนเออาโทติโทวีไอดียังไงดีโว้ย ไอใหญ่จริงไหมคะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่าว่า สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนรูปหล่อจริงๆนะนี่ เมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชน สาวๆน้องบัวถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผม รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไประยอง เมื่อวานแว้นไประยอง สาวๆจมบอกคนคนระยอง เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีคนระยอง ขอบคุณครับ
เป็นเด็กที่เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เรื่องจังหวะนะ
เดี๋ยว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 มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่ มานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ปกติแล้วพี่จะเห็นเราจะออกมาสวยๆ แต่เมื่อกี้แบบ
ได้ปล่อย
เมายากันยุงกันหรือเปล่า
ได้ปล่อยของ คุณซีครับพี่ซี
ของ
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยโอเคนะ แต่ข้างหลังคุณครูเหมือนพวกออกกำลังกายตามโลตัส
เอ้า เอาขอเสียงปรบมือกับแดนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ โอ้มันมากเลย เอาพี่เอกครับเชิญเลยครับพี่เอกก่อนเลย
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากจริง
ครับ
ๆ วันนี้คังทำได้สมบูรณ์แบบมากเลยอะลูกลูกร้องเพลงเป็นศิลปินมืออาชีพ มากเพียงแต่ว่าตอนท้ายถ้าเป็นเครื่องปั่นไฟก็น้ำมันเกือบจะหมดนิดนึง แล้วที่สำคัญที่สุด ผมว่านอกเหนือจากเป็นแบบฉบับของเด็กที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว คุณครูเองผอเองเนี่ยคือครูไม่ใช่แค่เป็นคนสอนหนังสือ ครูไม่ใช่แค่บริหารการจัดการครูที่อยู่ในโรงเรียนให้สอนเด็ก แต่ครูเป็นวิศวกรมนุษย์ตัวจริงเลยผมว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนตัวอย่างจริงๆนะเชื่อว่าลูกจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องเติ้ลครับ
ผมชอบดูรายการนี้มาก เป็นรายการที่ให้ให้ความคิดกับผมว่าเราแล้วเราล่ะเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังเด็กอายุ สิบสอง ที่มีความคิดอยากจะใช้หนี้ปลดหนี้ให้พ่อให้แม่ ขอขอบคุณคุณครูที่เหมือนกับสร้างรากฐานสร้างกำลังใจให้กับครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ แล้วก็ทำให้น้อง มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ได้พาครูมาออกทีวี
ไม่ใช่
มา
มีกำลังใจ
เป็นที่ยึดเหนี่ยว
ต่อ
มีมีกำลังใจ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผมโหวตให้แน่นอน
ขอบคุณมากครับครับ
เชียบข้าง
เชิญพี่ฮายครับ
สุดยอด สนุกลูกสนุก วันนี้เป็นต้องเรียกว่าเป็นการเปิดชีวิตที่ดีของลูกแล้วนะ น้องคังสามสิบแปดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ มาที่น้องเฟิร์นครับ
น้องคังเป็นเด็กที่มีความสามารถมากนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากแต่ว่าน้องคังก็ใช้ความสดใสของตัวเอง รวมถึงความสดใสของคุณผอด้วยนะคะ สดใสมากนะคะ ในส่วนอื่นๆต่อไปก็เหลือที่พวกเราเนี่ยจะให้กำลังใจน้องคังในการโหวตให้น้องคังกันเยอะๆพี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจกำลังเชียร์เดี๋ยวจะโหวตให้ด้วย ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับน้องเฟิร์นครับ เชิญครับ
โอ้ดีใจจังเลย เด็กตัวเท่านี้มีความสามารถมีพรสวรรค์ที่เป็นเลิศเลย ถามว่าวันนี้ คังทำได้ดีไหมผมว่าดีนะสุดยอดในเรื่องของการร้องอย่าลืมนะครับหมายเลขสามสิบแปดโหวตเยอะๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่หยงครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่บอลครับเชิญพี่บอลครับ
คือไม่ไม่อายอ่ะเป็นเด็กที่กล้าดีอ่ะเพราะว่ามีผอที่ดูแลดีนะฮะขอให้คังอยู่ใน ใจของผอตลอดไป
อยู่ในใจจริงๆเหรอ
อยู่ในใจและอยู่ติดตัวของผอครับผม
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ
ครับผม
โอ้สนุกสนานมากเลยทีเดียว
ไม่ให้คอมเมนต์ก็ดีแล้ว
เออ
แปลกไหมทำไมคนเราในสังคมเนี่ยมักจะไล่ตามหาเครื่องรางของขลังเพื่อเอามาคุ้มภัย
ถูก ใช่
แต่วันนี้มันได้ถูกพิสูจน์แล้วครับคุณผู้ชมครับว่าคนเราบางทีไม่ไม่ได้อยู่ที่เครื่องรางหรอกครับมันอยู่ที่ความดีของตัวเองต่างหาก
อืม
วันนี้ความดีและความกตัญญูของน้องคังนี่แหละครับคือเครื่องรางที่ดีที่สุดที่คอยคุ้มภัยทำให้ชีวิตของน้องคังนั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆขออวยพรให้รวมทั้งท่านผอ.และอาจารย์ทุกๆท่านที่น่ารักด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้วนนะครับให้พิมพ์หมายเลขสามสิบสามคุณครูจุ๊บแจงหมายเลขสามสิบเจ็ดน้องคังหมายเลขสามสิบแปดนะครับและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณกันดาปิ่นปฐมนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับเขียนเข้ามาว่า แม้ลำบากยากจนสักเพียงใด ขอแค่ใจเราสู้ไม่หยุดฝัน อดทนเหนื่อยทำงานหนักสู้ฝ่าฟัน คนขยันย่อมได้ดั่งใจปองนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ และความสนุกในวันนี้คงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าขาดศิลปินดาราที่น่ารักทั้งสามท่านนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่บอลน้องเฟิร์นและน้องเติ้ลครับขอบพระคุณมากครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปช่วงหน้ามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้โหวตให้ผมด้วยนะครับ คลังหมายเลขสามสิบแปดครับ